สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับนะคะสู่การเจริญสตินะคะรอบเช้าธรรมจัก,กรวาลสวัสดีค่ะมอร์นิ่งนะฮะมาตั้งโปรแกรมด้านดีกันตั้งโปรแกรมด้านดีแล้วก็ทำงานโดยใจเบิกบานกันนะลูกนะ สวัสดีทุกคนคะ่ะอย่าสงสัยในความดีนะลกูกการที่เราจะนั่งสมาธิคนที่ได้ก็คือเรานะคะคนที่จะวัดผลได้ก็ตัวเราเช่นเดียวกันนะคะนั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ทำงานที่รักด้วยใจเบิกบานกันนะคะ วันนี้ครูอยากให้เรามาขอบคุณความรักเนาะที่มันอยู่กับเรารอบตัวเรานี่ะอยากให้เราลองคิดถึงว่าถ้าวันนี้อีก90วันเราต้องจากไปจากโลกใบนี้ไม่ใช่แค่เราคิดนะคะครูก็คิดตัวครูเหมือนกันว่าถ้า90วันเนี้ยครูจากไปจากโลกใบนี้ครูเหลืออะไรข้างค้างในหัวใจบ้างนะคะครูทำอะไรบ้างนั่นจะเป็นแรงพลังที่วันนี้ครูโพสและครูเปลี่ยนแปลงชีวิตเร็วจริงๆนะคะครูว่าครูบอกกับเราบ่อยมากที่หน้าเพจนะคะว่า ครูเปลี่ยนชีวิตเพราะครูคิดว่าถ้าเกิดไม่มีพวกนี้ให้แก้ตัวล่ะถ้าเกิดเราต้องตายล่ะแล้วเราทําอะไรให้กับครอบครัวมองดูความเป็นจริงครูยังอยู่ห้องเช่าอยู่เลยอ่ะแล้วก็พ่อแม่ครูก็ยังอยู่บ้านเช่าอยู่เลยอ่ะแล้วครูจะกดจักรวาลกดแรงดึงดูดแล้วอ่ะครูจะอยู่เฉยครูจะมาทําเล่นๆอย่างนี้อีกเรอวะครูรู้สึกแบบนี้นะคะครูรู้สึกว่าครูใช้ทุกวินาทีให้มันคุ้มค่ามากเลยเราจะเห็นว่าตั้งแต่เช้าครูทํางานเรียบร้อยนะคะ โพสสิ่งดีๆให้แบ่งปันเรียบร้อยแต่เช้าจริงๆตื่นมาก็แบ่งปันเลยนะคะตักบาตรทำบุญด้วยนะคะเข้าไปโคชชิ่งซูเปอร์วี c t พีแอด้วยเข้ามาเทรนพวกเราตรงนี้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวก็ต่ออีกนะคะกับ Super v ์วี c t พีแคนะคะคือใช้ทุกวินาทีให้มันคุ้มค่าะค่ะไม่ไม่ได้คิดว่าเราต้องเอาไปนั่งทุกเรื่องอะไรของคนอื่นหรือเรื่องอะไรที่มันเข้ามาหาเราอะเรารู้สึกว่าเราหยิบสิ่งดีๆได้อะ ทุกครั้งที่เราอยากหยิบเพราะว่ามันคือตัวเราเนาะอ่ะการตั้งโปรแกรมด้านดีในที่นี้นะคะครูเริ่มต้นจากการที่เรารู้จากคุณค่าของตัวเราด้วยนะคะการที่เรารักตัวเองเป็นและเราพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยเราเหลือเวลาอีกบนโลกเนี้ยเก้าสิบวันสิ่งหนึ่งที่จกักรวาลแห่งนี้นะคะไม่สามารถให้คุณได้เลยคือเวลาในการอยู่ต่อทุกคนบนโลกนี้รวมถึงพวกเราที่ฟังครูอยู่ตรงนี้ต้องจากไปอย่างแน่นอน แต่มนุษย์นะคะมักจะกลัวเวลาพูดเรื่องนี้จริงๆไม่ต้องกลัวนะถึงเวลาตายตายเองอย่๋ยวเวลาฆ่าตัวตายไม่ต้องรีบฆ่าตัวตายฮะเดี๋ยวได้ตายทุกคนนะ,ะไม่ต้องรีบตายนะฮะแต่ถ้าเกิดว่านเก้าสิบนี้คนที่มาเรียนกับครูอยู่เนี่ย <c oughs> เรากําลังถอยหลังเวลาเราลงนะค,ะคุณทําอะไรไว้ให้กับครอบครัวบ้างเ <c oughs> ชื่อไหมคะครูเล่นเกมนี้กับลูกศิษย์หลายคนแล้วก็เสียชีวิตจริงๆนะคะอืมเสียชีวิตจริงๆนะคะ อาจจะใช้เวลาปีสองปีฮะแต่บางคนเร็วกว่าที่คิดนะฮะมากกว่าที่ขอเลยนะคะมากกว่าคือบางคนเหลือเวลาแค่30บวันสุดท้ายแต่เขาไม่รู้ตัวเราไม่รู้ไงลูกเพราะมันไม่มีตัวเลขขึ้นที่หน้าเราเนาะว่าเราจะจากชีวิตจากโลกเนี้ยไปเมื่อไหร่เราจะเสียชีวิตเมื่อไหร่แต่ครูจําลองให้เราได้เห็นว่าเฮย้ยถ้าเกิดว่า90บวันเนี้ยนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ90บวันเนี้ยเราจะต้องจากไปจากโลกไปนี้จริงจริง เราจะตอบแทนความรักที่โลกใบนี้ให้เรามาอย่างไรเราจะตอบแทนความรักที่พ่อแม่ให้เรามาอย่างไรเราจะตอบแทนความรักที่ลูกเรามาเป็นของขวัญของเราได้อย่างไรเราจะตอบแทนความรักที่คนรักของเราดูแลเราอย่างดีได้อย่างไรเราจะตอบแทนความรักที่จักรวาลส่งการเรียนรู้มากมายมาให้เราได้อย่างไรเราจะตอบแทนในการที่เราเกิดมาเป็นคนได้อย่างไรเราจะตอบแทนที่เราได้เจอทางรัฐกัจักรวาลกดแรงดึงดูดได้อย่างไร เราจะตอบแทนสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นกับเราได้อย่างไรนั่นคือสิ่งที่ครูอยากจะบอกเราค่ะอยาคิดว่า90วันนี้ครูสิตาจะตายนะฮะครูอาจจะตายภายใน30วันก็ได้หรืออยากคิดว่าเราจะอยู่ถึง90วันนะฮะบางครั้งเราอาจจะตายภายใน10-20วันนี้ก็ได้ตอบไม่ได้ค่ะ เมื <premises. S 2> ่อย้อนกลับไปมองดูผลลัพธ์ตัวเองเมื่อย้อนกลับไปมองดูชีวิตครอบครัวของตัวเองเราจะตอบตัวเองได้เลยว่าเราใช้เวลาคุ้มค่าหรือไม่เราเต็มที่กับเวลาหรือเปล่าสิ่งที่น่ากลัวคือมนุษย์ไม่กล้าคิดนะคะว่าเฮ้ยถ้าเกิดพรุ่งนี้กูตายพรุ่งนี้กูตายกูทำอย่างนี้ทุกวันนะคะเฮ้ยถ้าพรุ่งนี้กูตายล่ะถ้าพรุ่งนี้กูตายล่ะกูจะยังโกรธแฟนกูอยู่ไหมถ้าพรุ่งนี้กูตายล่ะกูจะโกรธลูกกูอยู่ไหมเฮ้ยถ้าวันนี้กูตายล่ะกูจะอคติกับทีมงานกูไหมถ้าวันกูาาย่ะมจทํงงไ อูถ้าวันนี้กูตากูยังแค้นไอ้คนที่มันเป็นศัตรูกูไหมไม่ฮะตอบตัวเองได้เลยว่าเออโกรธคือโง่โมโหคือบ้าจริงๆนะฮะใครทําแบบนั้นก็เสียเวลาชีวิตเขาเองนี่คือสติในตอนเช้าที่ครูอยากแบ่งปันพวกเราทุกคนนะคะเราเองตอบตัวเองได้เลยนะคะว่าเราสามารถที่จะทําอย่างไรต่อวันนี้ไม่ใช่เรื่องเราเล่นคะ่ะแต่มันเป็นเรื่องจริงที่มันจะต้องเกิดกับพวกเราอย่างแน่นอนที่สุดคุณกําลังถอยหลัง คุณกำลังผ่านเวลาชีวิตที่คุณก็รู้อยู่แน่ๆแหละว่าคุณจะต้องจากไปจากโลกใบนี้ตอบแทนตัวเองอย่างไรย้านะคะบางคนอาจจะเจ็ดวันก็ได้ที่คุณอาจจะจากไปจากโลกใบนี้แล้วคุณกําลังทําอะไรอยู่ใช้พลังความรักในตัวคุณเสกสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวคุณค่ะใช้เวลาที่คุ้มค่า ให้มันเป็นเหมือนนาทีทองคำํำรู้ทางรัฐเป็นอย่างไรทำมันซะไม่ต้องรอ,อนั่นคือสิ่งที่ครูแบ่งปันนะคะช่วงเช้านี้แค่ได้ฟังก็โชคดีเดี๋ยวเราเดี๋ยววันนี้เราจะนั่งสมาธิแบบเงียบๆนะคะนั่งแบบครูไม่เปิดเพลงนะคะให้เราได้อยู่กับตัวเราจริงๆว่าถ้าวันนี้คือวันถอยหลังของเราบางคนอาจจะอยู่เจ็ดวันก็ได้บางคนพรุ่งนี้อาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะคะและครอบครัวของคุณพรุ่งนี้คุณจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วคุณจะทำอย่างไรกับวันนี้หนีไม่พ้นจริงๆนะคะจะมัวไปเ,เถะเลือนเทินกับคนที่ไม่ใช่อยู่หรือเปล่าจะมัวไปเสียเวลากับคนที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจหรือเปล่าจะมัวไปเดินผิดทางอยู่หรือเปล่าก็แล้วแต่เรานะคะชีวิตเราเราเลือกเองป่ะเดี๋ยวเราจะนั่งสมาธิกันนะคะแบบเงียบ ให้เราได้ยินเสียงนน้นเสียงนี้เสียงหมาเห่า,หาเสียงลมพัดเสียงอะไรนะคะแต่ตอนที่เรานั่งสมาธิเราจะไม่ได้ยินเสียงใครนะคะนอกจากเสียงการนับของตัวเองจเจริญสติรู้เท่าทันตัวเองนะคะแบบ4 8แดาวถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ ค่อยๆแบ่งบุญนะลูกนะแพรจากตัวเราแล้วก็แพรขยายไปนะคะในบริเวณที่เรานั่งนะคะจังหวัดของเราและโลกของเราเนาะแบ่งบุญให้กว้างมากที่สุดเลยนะคะรู้สึกถึงพลังบุญที่มันนะอยู่ในทุกอนุเซลล์ของเราในวันที่เราต้องจากไปนะลูกนะให้นึกถึงความดีของเราจำคำคําคาคูวัยนะลูกถ้าวันหนึ่งเราต้องจากไปบนโลกใบนี้นะคะให้เรานึกถึงการทําความดีของเราทุกรูปแบบนะ อย่าไปนึกถึงนะเรื่องราวไม่ดีให้นึกถึงความปิติสุขในหัวใจที่เราเคยทําความดีร่วมกันมานะขอส่งผลบุญให้กับลูกศิษย์ของครูนะทุกคนนะที่มีสติรู้เท่าทันเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหากเราทําสิ่งใดดีมีศีลธรรมเป็นคนดีที่ซื่อสัตย์แล้วขอให้เราเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูอย่างหาที่เปรียบไม่ได้สําเร็จทางโลกเพื่อมาสาเร็จทางธรรมด้วยกันกับครูสิตานะคะด้วยหลักลปรัถนาดีจากครูสิตาคะ่ะใครบันที่หลังย้อนฟังนะคลิปนี้ เรียกสติเราได้ดีมากค่ะสวัสดีค่ะ